วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการ หน่วยงานราชการ สมาคม ชมรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมใหญ่ศรีมาลา ชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี